สะพานศรีสุราษฎร์กับเรื่องที่อยากเล่า ก่อนรับชม แอดมินฝากหมวกแคมปิ้งสวยๆใบนี้ ไว้ในอ้อมกอดของทุกคน สนับสนุนแอดมินได้ที่ตะกร้าสินค้า และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย สะพานแห่งนี้เป็นเส้นทางสัญจรสำคัญสำหรับข้ามแม่น้ำตาปี ไว้สัญจรเลี่ยงรถติดในตัวเมืองสุราษฎร์ และยังเป็นสะพานที่สูงที่สุดในภาคใต้อีกด้วย เปิดให้งานเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ที่นี่ได้กลายเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของสุราษฎร์ สามารถมองเห็นทะเลอ่าวบ้านดอน และมองเห็นเมืองสุราษฎร์ได้ในที่เดียว นอกจากความสวยของที่นี่แล้ว สามารถชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้อีกด้วยครับ ในอดีตที่นี่เคยเป็นที่นิยมสำหรับวัยรุ่นมากที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น หลังจากสะพานได้เปิดมาประมาณ 4-5 ปี ก็เริ่มมีคนตัดสินใจมาจบชีวิตที่นี่ครั้งแล้วครั้งเล่า ได้เกิดตำนานต่างๆ มากมาย บางก็ว่าอาถรรพ์ บางก็ว่าตัวตายตัวแทน ครั้งหนึ่งเคยมีคนรอดชีวิตจากการกระโดดสะพานแห่งนี้ เขาเล่าว่า